สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ Tarot Card for Awakening วันนี้แม่หมอก็จะมาเปิดไพ่เช็คพลังงานทางด้านจิตวิญญาณกันนะคะ แม่หมออยากจะมาขอช่วยเหลือหรือว่าไกด์สำหรับคนที่มี ความรู้สึก ที่รู้สึกหนักหน่วงหรือความรู้สึกโฟทุกๆพลังงานที่ต้องการคำตอบ แม่หมอขอออกมาเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือ ขอพลังงานและก็สารที่แม่หมอได้รับมาจากการ สื่อสารผ่านหน้าไพ่นี้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มาดูพลังงานตัวตนของทุกท่านกันก่อน ผู้ที่เข้ามาและเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ มาดูกันว่าพลังงานตัวตนของทุกท่านน่ะ เป็นใครหรือ ต้องการที่จะสื่อสารอะไร ออกมาภายในคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์พระผู้สร้างไฮเซลที่มีกระแส พลังงานสุขบวกรักไร้เงื่อนไข ขอเปิดไพ่ของทุกท่านค่ะ ขอดูพลังงานของทุกท่านนะคะ ตอนนี้ กำลัง ปลดปล่อยตัวเองอยู่หรือเปล่าคะกำลัง เดินออกมาจาก สิ่งเก่าๆอ่ะ มองว่าตอนนี้ได้ทรานส์ฟอร์มตัวเองออกมา จากพันธนาการที่มันเหนี่ยวรั้งคุณไว้ ตอนนี้เหมือนกำลังออกมาหาแสงสว่างและ ปลดปล่อยตัวเองและเหมือนก่อนหน้านี้ได้ไปเผชิญกับความท้าทายประสบการณ์ ต่างๆทางด้านการกระเทาะเปลือกอัตตาอีโก้ตรงเนี้ยคือคือไปผ่านช่วงจังหวะนั้นมา ใช่ say yes จิตวิญญาณของคุณบอกว่านี่แหละการที่คุณออกมาสู่ ความ ออกมาหาแสงสว่างอะมองดูว่าคุณคุณค้นพบแล้วความเป็นตัวคุณ และสิ่งที่คุณเจออะจักรวาลอยากบอกว่า ใช่แล้ว say yes just say yes ใช่แล้วถูกทางแล้ว ตอนนี้กำลังทำสมาธิกันอยู่หรือเปล่าคะ กลับเข้ามาภายใน กลับเข้ามาสู่แสงสว่างภายใน กลับมาค้นพบจิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเอง มาเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณและใช้ชีวิตอย่าง balance ตอนนี้กำลังประคับประคองการใช้ชีวิตแบบ จัดหนักจัดเต็มเลย เพราะว่าเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ได้ไปผ่านเรื่องราวอะไรมาค่อนข้างเยอะพอสมควร ตอนนี้ถึงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ Transformation เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตอนนี้กำลังเรียนรู้พลังงานของคุณอะกำลังเรียนรู้ protect protect ตัวเองแล้วแน่นอนคุณได้รับการช่วยเหลือจาก ไกด์นำทางจักรวาล คุณเกิดมามีจุดมุ่งหมาย มีจุดประสงค์ที่คุณมามาเกิดยังโลกใบนี้ และแน่นอนคุณได้รับการ protect ปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาล จาก Higher Self คุณ รู้อยู่แล้วว่าตัวตนของคุณเกิดมา พร้อมที่จะก้าวออกไปแล้วอะ พลังงานของคุณคือ พร้อม protect พร้อมเปลี่ยนแปลง พร้อมก้าวออกไปสู่โลกใบใหม่ ตอนนี้กำลังเรียนรู้ศาสตร์ใดๆอยู่หรือเปล่าคะ มีหนังสือที่อ่าน มีครูครูบาอาจารย์บางท่านที่คุณเข้าไปศึกษาเรียนรู้ เพราะเหมือนได้ทรายสัญญาณมา คุณ รู้อยู่แล้วว่าการที่เรา แม่หมอเปิดไพ่สายจิตวิญญาณนะ เชื่อว่าหลายท่านเรียนรู้มาแล้วว่าเรามี Soul Family และแน่นอนแม่หมออาจจะเป็น Soul Family ส่วนหนึ่งที่มาไกด์ ช่วยไกด์หรือ มาช่วย ในการ ไกด์ข้อความบางอย่างที่มันกำลังนอนเนื่องอยู่ในใจ และเชื่อว่าตอนนี้ชีวิตกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ไปอีกขั้น มาจากการที่คุณกล้าออกมาสู่ความท้าทายยังโลกใบนี้ อ่ะ เรามาขอไพ่ สำหรับนี้นะคะ ในการดูว่า แล้ว จักรวาลต้องการสื่อสารอะไรต่อ กับพลังงานของทุกๆท่านที่เข้ามา ที่แม่หมอได้ บอกไปก่อนหน้านี้นะ มาดูกันว่าจักรวาลต้องการไกด์อะไรต่อไปค่ะ สู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิต สู่การเปลี่ยนแปลงและการเดินหน้าสู่พลังงานใหม่ สิ่งใด เหมือน มีสิ่งที่คุณได้กระทำลงไป มีสิ่งที่คุณได้สรรสร้าง คุณพบแสงสว่างแล้วที่จะทำพาคุณไปสู่ รากฐานที่มั่นคง มองว่า กำลังโปรเทคไปที่เรื่องงานด้วย กำลังสร้างความมั่นคง แล้วก็กำลังต่อยอด กำลังเรียนรู้อยู่ เผชิญหน้า ผ่านเรื่องราวมากมายจริงๆ และก็ยอมรับความเจ็บปวดด้วย เนี่ย มาเดี๋ยวฟังจะมาอ่านให้ฟังนะคะ Temperance ขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลง คุณจะได้รับการช่วยเหลือ มาดูกัน ใต้สำรับเป็น The World อ่า พลังงานในวันนี้นะ แม่หมออยากจะบอกว่าคุณจะได้อิสรภาพ คุณจะได้รับไกด์นำทางจากจักรวาล คุณจะได้รับการช่วยเหลือ แต่สิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้มาจากสิ่งที่คุณกระทำอยู่ เหมือนคุณกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่อะค่ะ เป็นงานที่ใช่ เป็นงานที่ ช่วยเหลือผู้คน เป็นงานที่จะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคงในมิติที่สาม ถ้าถามว่าทางด้านจิตใจคุณล่ะ ผ่านสิ่งที่ toxic มาหนักเลย น่าจะเป็นเรื่องคนรัก น่าจะโดนกระเทาะเรื่องคนรัก แล้วก็รู้สึกว่ามันมืดบอดเหลือเกินกับสิ่งที่เราเจอ ทำไมมาทางด้านสายจิตวิญญาณเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ มันอาจจะเป็น เหมือนสิ่งที่คุณบ่นอะ เอาง่ายๆเลย เหมือนแบบ เหมือนบ่นอะ แต่คุณเชื่อไหม พอคุณเข้าไปกาวอะ เหมือนมันเป็นปมในวัยเด็กของคุณนะคะ ถ้าคุณเข้าไปกาวว่า เนี่ย ตอนเด็กๆ อ่า อาจจะเป็นครอบครัวได้นะ ว่าเจอกับปัญหาอะไรมา แล้วมันไปปลูกฝัง แล้วต้องกลับเข้าไปกาว เขาเรียกว่าไงอะ คุณต้องกลับไปทำอย่างเงี้ยทุกๆวัน กลับไปกาวดิ้ง กลับไปหาเขาบ่อยๆ กลับไปสู่ประตูมิติที่จะพาพาคุณย้อนอดีตไปคลายปมในวัยเด็กอะค่ะ คุณจะต้องกลับไปกาวดิ้งตัวเอง แล้วก็มองให้เห็นกับหนทางที่มัน ที่มันวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย จักรวาลพร้อมช่วยเหลือคุณเสมอ นั่นคือสิ่งที่จักรวาลอยากบอก สิ่งที่อ่าไกด์ครูครูบาอาจารย์ของคุณอยากบอก สิ่งที่คุณต้องทำคือกลับมาทำสมาธิ นิ่งก่อนนะ มองให้เห็นสิ่งที่เขาจักรวาลอะช่วยคุณ มองให้ออกสิ่งที่เข้ามาท้าทายเนี่ยเพื่ออะไร และที่แน่นอนพอคุณได้หลุดพ้นจากสภาวะเนี้ย คุณจะก้าวไปเป็นตัวตนใหม่ที่มีความสุขมากๆ สิบเหรียญ แล้วเป็นสิบเหรียญที่ครอบครัวอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เป็นพลังงานที่อบอุ่นนะ เสียงวันนี้แม่หมออาจจะเล็กอาจจะน้อยหน่อยเหมือน พลังงานมันแน่นอะมันคาอยู่หลายวันแล้วไม่ออกมาทำสักที มันคาใจจริงๆมันคาใจจริงๆแต่ด้วย เนี่ยก็ก็จะกลายเป็นข้ออ้างอีก ก็จะทำเต็มที่เท่าที่ตัวเองทำได้ แต่อยากจะบอกว่าพลังงานของคุณ คุณได้รับการช่วยเหลือจากจักรวาล คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณมี family และคุณน่ะ อย่าไปคิดว่าคุณมีตัวคนเดียว หรือมองไม่เห็นหนทาง ลองปลดปล่อยตัวเองค่ะ ถ้าการทำสมาธิมันดูยุ่งยาก ลองพาตัวเองไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ถอดรองเท้าเดินได้ ทานน้ำอุ่นๆ อาบน้ำเย็นๆ เปลี่ยนแปลงพลังงาน มันเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ ที่ ที่แม่หมอสัมผัสได้ตอนนี้ มันหมุนเวียน อ่า และอย่าไปกังวลว่าตอนนี้เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรมันจะยังไม่พอนู่นนี่นั่น ให้โปรเทคกับปัจจุบันขณะก่อน เพราะปัจจุบันขณะจะนำพาคุณไปสู่อนาคตที่สดใส ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมแม่หมอถึงได้พูดอย่างนี้ แต่มันมีอะไรที่กำลังเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่เมื่อกี้ที่แม่หมอเปิดพลังงานของ ของทุกท่านแล้ว มีการเปลี่ยนแปลง จากเจ็ดจะไปเป็นแปด จากแปดจะกระโดดเป็นสิบ มีความก้าวหน้าทาง energy พลังงานค่อนข้างสูง ปล่อยนะคะ สอง สาม สี่ เมื่อคุณเดินหน้าโปรเทคกับ อ่า อัตราสภาวะเคราะห์กรรม อย่ากลับไปหันมาหันไปอีก เข้าใจเฉยๆ เรียนรู้เฉยๆว่าบทเรียนนี้มาเพื่ออะไร และปล่อยวางให้ได้ ไม่ไปโปรเทคกับอดีตละ ปล่อยวางเลย กับสิ่งที่เจอมา เข้าใจก่อนนะ เข้าใจก่อนแล้วปล่อยวาง แม่หมออยากจะสื่อสารว่า เมื่อคุณเจอเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเข้ามากระทบระหว่างที่เราเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณ อยากให้รู้ว่าสิ่งนั้นจักรวาลมาเพื่อให้คุณยืนยันกับจักรวาลว่าคุณ ต้องการที่จะไปต่อ คุณ จะไม่จมกับชีวิตแบบนี้ คุณยืนยันแล้วว่าคุณจะออกมาเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ คุณจะต้องเติมเต็มตัวเองก่อน และเห็นคุณค่าของพลังงาน เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณได้ให้ไป สิ่งไหนทำแล้วคุณมีความสุขไม่เดือดร้อนใคร สิ่งนั้นจะนำพาคุณไปสู่สภาวะที่ลื่นไหล มันไปได้อีก แล้วคุณจะได้เรียนรู้ กับความโฟลว์ลื่นไหลของชีวิต แต่ถามว่าผ่านความยากลำบากมาไหม ผ่านแน่นอน มันจะผ่านเรื่องราวมากเลย ผ่าน อ่า การเข้าไปกาวดิ้ง การทำงานหนักกับตัวเอง แต่คุณต้องมีจิตใจที่แน่นน่ะ หมายถึงหนักแน่นกับจิตวิญญาณ หนักแน่นกับสภาวะ โปรเทคตัวเอง กาวดิ้งตัวเอง อย่าลืมนะคะที่จะป้องกันพลังงาน หลายๆวันมานี้มันจะมีกระแสหลายๆกระแส พลังงานลบ พลังงานบวก พลังงานบุญ พลังงานที่จะมาเคาะ เขาเรียกไง เคาะเปลือก การ การยึดถือไว้ของเราอะ พอคุณทำความเข้าใจในสภาวะช่วงเนี้ย มันจะทำให้ชีวิตของคุณโฟมากเลยนะ แม่หมอรับถึงพลังงานที่คุณจะต้องไปกระเทาะ กระเทาะกรรมบางอย่างในอดีต เราบางทีมันอาจจะตกค้างมาจากหลายๆ หลายๆภพนะ ก็ให้สวดมนต์แผ่ แผ่ส่วนบุญอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน แล้วก็ทำตัวเองให้โฟ แล้วก็ไม่ไปยึดกับ อ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ถามว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงได้มาเกิดกับเราในมิตินี้ เพราะว่ามันเป็นสภาวะตกค้าง เมื่อเราค่อยๆเคลียร์และค่อยๆทำความเข้าใจอ่ะ มันจะทำให้ชีวิตไม่ติด ไม่มีอุปสรรค มันจะได้รับการช่วยเหลือที่ง่ายขึ้น เหมือน เหมือน อ่า ขับรถไปอะค่ะ ขับรถไป จากที่เราติดไฟแดงอยู่บ่อยๆอะ มันจะทำให้ โอ๊ย ขับไปก็เจอแต่ไฟเขียว ข้างหน้าก็ไฟเขียวอีกแล้ว ไฟเขียวอย่างนี้ไปตลอด มาจากที่เราอะมีจิตพลังงานที่โฟ มาจิตจากที่ว่าเราทำพลังงานปัจจุบันอะดีแล้ว แล้วเราก็ไปทำสมาธิสวดมนต์ กาวดิ้งตัวเอง ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆ ศึกษาเรียนรู้ต่อยอดของตัวเอง อ่า เราศึกษาเรื่องพลังงาน ใช่ เราศึกษาเรื่องพลังงาน แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องปลีกวิเวก เรายังมีครอบครัว เรายังมีงานที่ทำ เหมือนไพ่กำลังจะมาบอกว่าให้เรา balance ทุกสิ่งทุกอย่าง ควบคู่กันไป วางแผนให้ดีกับ การใช้ชีวิต วางแผนให้ดีกับ ประสบการณ์การตื่นรู้ วางแผนให้ดีกับทางด้านการเงิน คนรักปล่อยวางให้ได้ วางแผนและปล่อยวาง พอเราปล่อยวางแล้วเราแบบ เรามีจุดมุ่งหมายแหละ คุณจะมองเห็นเลยว่า คุณจะสัมผัสได้เลยว่าชีวิตมันโฟล์ขึ้น มันโฟล์แบบ เหมือน เหมือนทุกอย่างมันถูกจับวางไว้ให้แล้วอะ มันจะเป็นสภาวะนั้น อ่ะ แล้วแม่หมอขอ ขอเปิดไพ่อีกสำรับแล้วกันนะคะ อยาก ให้ จักรวาลมา บอกหรือโปรเทค ว่า จะไปสู่ ความอบันดัน ความสุขสำเร็จนั้นได้อย่างไร อ่ะ ตอนนี้คุณออกมาแล้ว เราจะก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลง ใน ในสถา- สภาวะ ใต้หลังจากก่อน ก่อนหน้าสำหรับนี้ก็เป็นสามถ้วยนะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือเตรียมฉลองได้เลย มันมีเรื่องสนุกสนุกอะที่กำลังเข้ามามอง มองเห็นถึงแบบ การมีเสียงหัวเราะอะคุณจะต้อง protect energy ของคุณไปที่ด้านนั้น แล้วก็ผ่อนคลาย รีแลกซ์ ปล่อยวางเลย แล้วก็ใช้ชีวิตให้โฟลว์ อ่า เคลียร์ภายในด้วยก็ดีนะคะ เรื่องอาหาร มันจะทำให้ จิตวิญญาณที่ตกค้าง สภาวะที่ตกค้างอะมันลื่นไหล มันจะไม่ติดขัด เหมือนคุณจะได้รับสารได้ง่าย จากการที่คุณเคลียร์จากภายในของคุณแล้วด้วยนะ สามเหรียญ สามเหรียญ สามถ้วย คุณกำลังได้รับการช่วยเหลือและได้รับสารจากจักรวาล จักรวาลอยากบอกว่ากำลังชี้นำทางให้คุณอยู่นะ มองให้เห็นสภาวะ มองให้เห็นสารที่ส่งถึง จากเบื้องบนครูครูบาอาจารย์ กลับเข้ามาภายใน กลับเข้ามาดูความรู้สึกฟังเสียงสัญญาณตัวเองให้ ให้ ให้ชัดเจนกับ การสื่อสารเนี่ย กลับเข้ามา ฟังสายดีๆ ภายในของคุณกำลังสื่อสารอะไรอยู่ จิตวิญญาณของคุณกำลังสื่อสารอะไรอยู่ มันมีสิ่งที่ยังไม่วาง คุณไม่วางใจในจักรวาล มีความท้อ มีความเหนื่อย ไม่อยากเดินสายนี้แล้ว ฟางไม่สามารถไปกระตุ้นใครได้ แต่คุณจะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง มัน มันเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันค่ะ พอเราได้กลับมาภายใน พอเราได้มาเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณ กลายเป็นว่าชีวิตมันโฟลว์ พอเราได้ทำตามเสียงสัญญาณที่ภายในเราบอกอะว่าศึกษาตรงนี้ก่อนไหม ตอนแรกอะเราวางแผนชีวิตไว้แล้วใช่ไหมว่าเราอะจะทำงานอย่างนี้ เราจะอย่างนี้อย่างนี้ แต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆ สัญญาณภายในบอกว่าไปทางนี้ก่อนสิ เพราะอะไรรู้ไหม เขาจะเปิดช่องทางการมีรายได้ของคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้น มันจะเปิดช่องทางการมาของใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ มันเป็นแบบนี้ค่ะ กระบวนการของจักรวาล คุณต้องเข้าไปฟัง เสียงที่ดังที่สุดที่กึกก้องและเสียงที่ชัดเจนที่สุดคือเสียงภายใน อย่าไปกังวลว่าเสียงนั้นจะไม่ใช่จิตวิญญาณของคุณ เรามีทั้งมืดมีทั้งสว่าง คุณก็ขอเข้าไปสิ ขอฝ่ายแสงนำทาง ขอรักไร้เงื่อนไขนำทาง ขอเปิดรับ คุณจะได้รับ อยู่ดีๆคุณจะรู้สึกว่าอยากไปเดินสวนสาธารณะ อยู่ดีๆคุณจะรู้สึกว่าอยากโทรไปหาคนคนนี้ มันจะเป็นสภาวะนั้นค่ะ และเชื่อว่า ตอนนี้คุณกำลังจะได้รับสภาวะนั้น คุณกำลังจะได้รับสายสัญญาณ ฟังให้ชัดนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอให้ข้อความนี้ได้เป็นไกด์นำทางไปสู่การเดินทางทางด้านจิตวิญญาณที่คุณสามารถช่วยปลดล็อกได้หลายๆทาง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอบคุณที่เดินทางไปร่วมกัน ตอนนี้อาจจะยังสื่อสารได้ไม่ดีมากนะ แต่ขอเชื่อว่าฟังแม่หมอเองอะเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนา แล้วแม่หมอก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆสำหรับการสื่อสารออกมาผ่านหน้าไพ่ พลังงานวันนี้แน่นค่ะ เหมือนมีหลายๆ energy ที่ทุกข์หรือว่ามันคา มันนอนเนื่อง สภาวะมันนอนเนื่องอยู่ในใจ มันยังไม่โฟลว์ มันกำลังไปสู่การเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลง และก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุข เพียงคุณวางแผนชีวิตให้ดี เปลี่ยนแปลง energy เปลี่ยนแปลงพลังงาน วางเป้าหมาย ปล่อยวาง และวางใจในจักรวาล คุณจะได้ไปต่อ อีกเยอะเลยค่ะ มันจะเปิดโลกทัศน์ มันจะเปิดพลังงานของคุณ มันจะเปิดพลังใจ และทำให้คุณรู้ว่า มันมีอีกหลายอย่างที่คุณจะต้องเรียนรู้ เพียงแค่คุณวาง มันจะก้าวไปต่อแบบไกลมาก มันจะโฟลเลย มันจะลื่นไหล เดี๋ยวขอเปิด <laughs> สำรับนี้ปิดท้ายอีกสักหน่อยนะคะ ขอครูรุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self พลังงานแสงพลังงานบวกรักไร้เงื่อนไข มาชี้นำจิตวิญญาณ ขอปิดท้ายอีกสามใบค่ะ Rebirth การเกิดใหม่ของจิตวิญญาณ การที่คุณจะได้ออกมา Protect อะ Rose Star คุณจะได้ออกมาแบบว่า ส่องแสงสว่างอะ ออกมาจากค่ำคืนอันมืดมิดได้แล้วนะคะ คุณคือแสงสว่างแห่งดวงดาว starseed lightworker ผู้ทำงานทางชาวแสง เชื่อว่าคุณจะได้ออกมาแน่นอน เนี่ยมองให้เห็นเลยนะ Oracle หลายๆท่านน่ะ กำลังศึกษาเกี่ยวกับการอ่านไพ่บ้างก็มีนะคะ อ่า กระจกสะท้อนเลยนะ ไดมอนด์ คุณเป็นดั่งเพชรอะที่เจิดจรัส พลังงานสูงมากๆเลยค่ะ เมื่อคุณอะเปลี่ยนแปลงสภาวะตัวเองอะ แม่หมอก่อนที่จะมาเปิดไพ่ก็เปิดถามก่อน คุณคือผู้สรรสร้างชีวิตตัวเอง เสียง คุณคือจิตวิญญาณเก่าแก่ที่จะมาฉายแสงบนโลกใบนี้ การที่ผ่านประสบการณ์มา ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ เพราะคุณจะเอาประสบการณ์นั้นอะมาบอกต่อ มาชี้นำ เรียนรู้จากที่ไหนก็ตาม มันไม่ได้เข้าถึงจิตวิญญาณเท่ากับการเรียนรู้สภาวะนั้นๆได้ด้วยตัวเอง เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกว่า คุณกำหนดชีวิตตัวเอง วางแผนมาแล้ว และในมิตินี้ ถ้าคุณออกมาจากสภาวะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณเจอได้ คุณจะได้สรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างและคุณจะเจิดจรัส จักรวาลจะนำทางคุณ เพียงคุณไว้ใจ วางใจ กฎของจักรวาลค่ะ เมื่อคุณให้คุณจะได้รับ และกฎของจักรวาล เมื่อคุณเห็นคุณค่าสิ่งไหน สิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณ อย่าวนลูปกับสิ่งเดิมๆ อย่าวนลูป โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำ มุ่งมั่นไปเลย เจ็ดเหรียญ เมื่อสักครู่ มุ่งมั่นไป ฝึกฝนไป อย่าไปวอกแวกว่า โอ้ย อะไรเข้ามาระหว่างทาง แบบวอกแวกเกินอะไรเงี้ย แบบไม่ไป ไม่ มันเปลี่ยนอะเปลี่ยนพลังงานอะไรเงี้ย พอคุณได้ออกมาเชื่อว่าเพื่อนๆอะ ออกมาได้แล้วออกมาแล้วด้วยแล้วกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ไพ่ในวันนี้มาเพื่อยืนยันในสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงแล้วจะทำพานำพาคุณไปสู่ความสุข นำพาคุณไปสู่ความ สิบเหรียญน่ะ ที่ที่สุดและมั่งมี จะไม่ไปแบบโอ้โห หนักแล้ว ความสุขเมื่อคุณเติมเต็มมันด้วยตัวเองจักรวาลจะนำพาคู่คุณคุณมาให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นกงล้อมันเป็นโชคชะตามันเป็นสิ่งที่หมุนเวียนกันสังเกตไหมคะเมื่อคุณโฟมากๆอ่ะจะมี คู่อ่ะคู่จะเข้ามา แล้วมาให้คุณเลือกเยอะมากเลยมันมันเป็นอย่างนี้เองไม่รู้ว่าทำไม เป็นอย่างนี้เองเมื่อถึงเวลาและจังหวะด้วยนะเพราะคุณเห็นคุณค่าของตัวเองแต่เมื่อคุณถดถอยแล้วก็เปลี่ยนโฟกัสไปที่เขาหรือว่า ลืมลืมตัวตนของตัวเองอะ มันจะกลายเป็นว่าเขาจะต้านผลักของคุณทันทีเลยต้านผลักพลังงาน energy เราจะรู้ได้ทันทีว่าคนนี้คือคู่คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณ ก่อนที่จะหนุนนำก็ส่งกันเด ส่งกันทีเดียวเลยแบบว่าต้านผลักกันมากๆอะไรเงี้ย เราจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองเลย สิ่งอะไรสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ปล่อยวางได้ก็คือปล่อยไปแล้วเราจะก้าวสู่สภาวะที่มัน โฟลื่นไหล จักรวาลมาเพื่อยืนยันว่า อะไรวางได้วาง อะไรมืดก็ปล่อยไว้เรียนรู้ ก้าวผ่านส่องแสงสว่าง พลังงานมาโฟตอนหลังแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครั้งแรกแน่นมากเหมือนคุณสับสนแล้วก็วุ่นวายมากๆเลยกับ สิ่งที่เจอ อยากจะบอกว่าคุณมีแม่หมอนะ คุณมีจักรวาลคุณมี soul mission soul family คุณมีสิ่ง ที่กำลังจะทำตอนนี้เชื่อว่าคุณจะได้ออกมาเป็นผู้ ให้ไกด์เป็นพ่อหมอแม่หมอได้เป็นอ่า เป็น ผู้ที่จะมาสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะ คุณทำได้ สิ่งที่คุณมีก่อให้เกิดประโยชน์ ยินดีมากๆค่ะ จักรวาลนำทางเติบโตไปด้วยกันนะคะแล้วก็จบทิ้งท้ายจริงๆแหละฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ยินดีมากๆค่ะเพื่อนๆที่ได้มาเจอกัน ขอบคุณค่ะ